ครับ สวัสดี FC ของแอดทุกท่านนะครับ ในไลฟ์นี้แอดจะได้พา FC ทุกท่านมารับชมนะครับ เหรียญที่เป็นสุดยอดแห่งตำนานและเป็นเหรียญที่ท็อปฮิตของช่องนะครับ เป็นที่นิยมมากๆ แล้วก็แอดได้รีวิวอยู่บ่อยครั้งคู่กับเหรียญพิมพ์เล็กนะครับ และนี่คือเหรียญพิมพ์ใหญ่มหาเศรษฐีมั่งมีตลอดกาลองค์หลวงปู่แหวนสุจินโนนะครับ ซึ่งด้านหน้านั้นจะประทับรูปเหมือนหลวงปู่แหวนสุจินโนนะครับมีจารึกข้อความหลวงปู่แหวนสุจินโนเป็นตัวหนังสือออกล้านนานะครับ แต่เหรียญนี้นะครับ FC ทราบไหมครับว่าเหรียญนี้สร้างที่ไหนนะครับ เหรียญมหาเศรษฐีมั่งมีตลอดกาลพิมพ์ใหญ่หลวงปู่แหวนนี่สร้างขึ้นในปี 2520 นะครับ และมีวัตถุประสงค์ในการหาทุนทรัพย์นะครับ ในการหล่อพระบำรุงสำนักวิปัสสนาและบูรณะพระอุโบสถ วัดส่างโอภาราม จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ วัดส่างโอภาราม จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ซึ่งเป็นวัดที่หลวงปู่แหวนได้อุปสมบทนะ ท่านได้บวชอยู่นะครับ เหรียญนี้ผ่านพิธีปลุกพุทธาภิเษกถึง 3 วาระในปีเดียวกันนะครับ โดยเข้าพิธีที่วัดสุทัศน์เทพวราราม วัดเทพศิรินทราวาส และวัดบวรนิเวศวิหารนะครับ เหรียญนี้จึงเป็นเหรียญที่นิยมมากๆนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญที่นิยมมากๆทีนี้ไปดูด้านหลังเหรียญนะครับ เหรียญนี้ผ่านประสบการณ์เป็นเหรียญแห่งบรมครูนะครับ ที่จะเห็นว่าด้านหลังมีถุงเงินถุงทองหรือถุงทรัพย์นะพญาครุฑกางปีกเฝ้าทรัพย์พญาครุฑเป็นตราแผ่นดินของไทยนะและจารึกข้อความมหาเศรษฐีมั่งมีตลอดกาลนะครับ มหาเศรษฐีมั่งมีตลอดกาลนะครับ เหรียญนี้นะครับFC ดูนะครับ ความใกล้เคียงกันนะครับ เห็นว่าบางเหรียญนะครับเหรียญจะมีความใกล้เคียงกันนะถ้าเป็นเหรียญหลายท่านบอกว่าเหรียญสร้างใหม่นี้ จะต่างจากเหรียญนี้แน่นอนนะเพราะเหรียญนี้เป็นเหรียญดั้งเดิมจริงๆนะครับ ผมต้องเรียนว่าเป็นเหรียญแท้ๆแล้วผ่านประสบการณ์นั้นหลังเห็นรอยปริแตกไหมครับ ตรงนี้เป็นขอบนะรอยปริแตกของเหรียญชัดเจนนะครับ แต่ว่ายังมีพุทธคุณที่เข้มขลังนะครับ ผมถือว่าเหรียญนี้ไม่สึกนะครับ ถือว่าเป็นธรรมชาติของการใช้เหรียญตั้งแต่ปี 2520 มานะครับ FC จะเห็นว่านานมากขนาดไหนนะครับ หลายปีมาแล้ว แต่เหรียญก็ยังคงคมชัดในเรื่องของภาพรูปเหมือนของท่านนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ เดี๋ยวแอดจะปิด stream นี้ไว้นะครับเป็นวิดีโอในช่องนะฝากช่วยแชร์ต่อและส่งต่อด้วยนะครับ ฝากช่วยแชร์ต่อและส่งต่อ ขอให้ทุกท่านที่เข้ามารับชม จงได้รับสิ่งดีๆนะครับ ได้รับอานิสงส์จากการเข้ามารับชมนะครับ ขอบคุณครับ